แอดมินมีกลุ่มมาแนะนำ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แหล่งรวมคอลัมนิสต์มากประสบการณ์ มาพร้อมสายลับจับบอลเด็ด มั่นใจวิเคราะห์แบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อถือได้ และมีกิจกรรมดีๆท้ายคลิปให้ร่วมสนุก
เดวิดซีแมนเชื่อโอบาเมยองคัมแบ็กฟอร์มเก่งกับอาร์เซนอลได้แน่ แม้จะยิงประตูไม่ได้มา หก เกมติดต่อกันก็ตาม เดวิดซีแมนอดีตนายทวารอาร์เซนอลและทีมชาติอังกฤษยังคงกล่าวสนับสนุนปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง หลังเจ้าตัวสร้างผลงานตกต่ำอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการยิงประตู ซึ่งเขาไม่มีประตูมาแล้ว หก นัดติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีก โอบาเมยองวัย สามสิบสอง มีสัญญากับอาร์เซนอลถึงปี สองพันยี่สิบสาม เขาโชว์ฟอร์มได้ดีในช่วง เก้า นัดแรกกับการทำไป เจ็ด ประตู แต่ หก เกมหลังกลับยิงประตูไม่ได้เลย โดยเฉพาะเกมนัดหลังสุด เขาหลุดจากทีม และลงสนามในเกมนี้ไปเพียง หก นาทีสุดท้ายของเกม ซึ่งอาร์เซนอลบุกไปพ่ายให้กับเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง ซึ่งในเกมนี้เขามีโอกาสในช่วงนาทีสุดท้ายของทดเวลาบาดเจ็บแต่ก็พลาดโอกาส ทำให้เขาโดนตั้งคำถามเกี่ยวกับความมั่นใจ ขณะที่แกรี่เนวิลกล่าวผ่านทางสกายสปอร์ตเกี่ยวกับความเห็นที่ว่า โอบาเมยองและอาร์เตต้าอาจมีปัญหากันก็ได้ ผมไม่คิดว่าเขาจะไม่ชอบแนวคิดการที่อาร์เตต้าเลือกเอ็นเคเทียลงไปเล่นก่อนเขา ผมคิดว่าเขาไม่พอใจแน่ มันจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างอาร์เตต้าและโอบาเมยอง ซึ่งเป็นกัปตันทีมแต่กลับถูกเลือกทีหลัง นั่นทำให้ผมคิดว่ามันจะเป็นปัญหา ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่อาร์เตต้าจะหาเงินจากเขาและหาใครสักคนมาแทนที่ อย่างไรก็ตามซีแมนกลับไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ และยังคงสนับสนุนดาวยิงทีมชาติกาบอง ว่ายังคงเป็นกำลังสำคัญของทีมต่อไป ผมไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้ ผมคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงปกติ เมื่อคุณอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดี มันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เขาอยู่ในช่วงที่สูญเสียความเชื่อมั่น และเขาจำเป็นจะต้องไปที่สนามซ้อม และกลับไปซ้อมอย่างจริงจัง เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา มันเป็นทางเดียวที่จะทำให้เขากลับมาสู่ฟอร์มเดิม และเราทุกคนก็เชื่อว่าเขาสามารถทำได้อย่างแน่นอน สโมสรอาร์เซนอลยังไม่อาจ move on ได้จากแทมมี่ อับราฮัม กองหน้าตัวโปรดที่ปัจจุบันย้ายไปค้าแข่งกับโรม่าบนศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี โดยหากหวังกระชากมาร่วมงานในตลาดมกราคม สองพันยี่สิบสอง ก็จำเป็นจะต้องขายดาวยิงชุดปัจจุบันออกไปบ้างเพื่อสมทบทุน รายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ เหยี่ยวข่าวระดับเทียร์หนึ่งพูดถึงประเด็นดังกล่าวผ่านพอดแคสต์ Here We Go ของตัวเองว่า อาร์เซนอลคงอยากร่วมงานกับแทมมี่หลังจากพ่ายไปแล้วหนหนึ่งเมื่อตลาดซัมเมอร์ พอนักเตะแสดงความภักดีต่อเชลซีต้นสังกัด ในการเลือกย้ายไปค้าแข้งต่างแดนด้วยราคา สามสิบสี่ ล้านปอนด์ แต่เพราะผลงานของโรม่าในยุคของเฮดโค้ชโชเซ่ มูรินโญ่ไม่อาจจะดีนัก ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในถิ่นซาติโกโอลิมปิโกในเร็ววันนี้ จนหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ อยู่ในข่ายเข้าตลาดนักเตะอีกครั้ง พวกเขายังสนใจแทมมี่ อับราฮัม แต่ก็จำเป็นจะต้องขายกองหน้าในมือออกไปเสียก่อน อาจจะต้องปล่อยอเล็กซอง ลากาเซตหรือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย เพื่อเปิดทาง ตัวเลือกกองหน้าให้ว่างลง ทางอาร์เซนอลพยายามผลักดันเต็มที่วิ่งเต้นทุกวิถีทางเพื่อให้เกิดขึ้น ภายใต้เครื่องแบบม้าป่าเหลืองแดง แทมมี่ยังยิงไม่เยอะแค่ แปด ลูกจาก ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ นายทีมมินิรายงานว่าอาร์เซนอลและเอเวอร์ตัน สองสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลุ่มแย่งตัวเดนิส ซากาเรีย กองกลางของมิเชลกราดบักมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ มิดฟิลด์ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์เหลือสัญญากับสโมสรจนถึงเดือนมิถุนายนปีหน้าเท่านั้น และสามารถเจรจาย้ายล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป ก่อนหน้านี้ทางคอริเอเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังอิตาลีเผยว่าแข่งวัย ยี่สิบสี่ ปี สนใจที่จะไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลาน ในขณะที่สองมิดฟิลด์อย่างมาเซโล โบโรโซวิชและมาติอัส เวซิโนที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน จากรายงานของสื่อเจ้าดังล่าสุดเผยว่าทางอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันพร้อมจะยื่นข้อเสนอให้กับซากาเรียเพื่อดึงตัวมาร่วมทีมหลังจบซีซั่นนี้ โดยเฉพาะทางอาร์เซนอลที่มีข่าวกันมาอย่างต่อเนื่อง ซากาเรียเป็นกำลังสำคัญของสโมสรในซีซั่นนี้ เดินลงเล่นไปแล้ว สิบสาม นัดในทุกรายการ ทำสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ ปัจจุบันลงสนามให้ทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เกม ทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก แปด แอสซิสต์ นับตั้งแต่ย้ายมาจากยังบอย เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ย้อนสถิติ สิบห้า เกมแรกของอาร์เซนอลใน ห้า ฤดูกาลหลัง ก่อนพักเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน ทุกอย่างดูจะเข้าที่เข้าทางแล้วสำหรับอาร์เซนอลและมิเกล อาร์เตต้า หลังจากเอาชนะได้ถึง แปด นัด เสมออีก สอง จาก สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการ ตบเท้าเข้าใกล้ท็อปโฟร์ในพรีเมียร์ลีกไปเรื่อยๆ แต่ทว่าหลังกลับมาเตะอีกครั้ง อาร์เซนอลกลับแพ้ไปถึง สาม จาก สี่ เกมหลังสุด โดยอีกนัดเป็นการเอาชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเท่านั้น ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ เจ็ด ในลีกมี ยี่สิบสาม แต้ม ตามหลังคู่แข่งจากลอนดอนอย่างเชลซี เวสต์แฮม และสเปอร์ นี่แค่ สาม สัปดาห์ เหตุใดมันจึงสร้างความแตกต่างได้มากเท่านี้ หลังจากแพ้กับเอเวอร์ตันเมื่อคืนวันจันทร์ แฟนบอลหลายคนได้กลับมาตั้งคำถามอีกครั้งว่าตลอดระยะเวลาเกือบ สอง ปีกับอาร์เตต้า สโมสรได้ก้าวหน้าขึ้นมาบ้างหรือไม่ เราได้เปรียบเทียบสถิติของพวกเขาหลังผ่าน สิบห้า เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้กับอีก สี่ ฤดูกาลที่ผ่านมา ย้อนกลับไปถึงปีสุดท้ายของอาร์เซน เวนเกอร์ เพื่อดูว่าทีมมีพัฒนาการมากน้อยเพียงใด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง จำนวนนัด สิบห้า นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ หก อยู่ในอันดับ เจ็ด คะแนน ยี่สิบสาม ยิงประตูได้ สิบแปด เสียไป ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนนัด สิบห้า นัด ชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ แปด อยู่อันดับ สิบห้า คะแนนมีแค่ สิบเจ็ด ยิงไป สิบห้า ประตูเสียไปถึง สิบเก้า คะแนนหลังจบฤดูกาล อยู่ในอันดับ แปด และมี หกสิบเอ็ด คะแนน ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ จำนวนนัด สิบห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สี่ รั้งอันดับ สิบ มี สิบเก้า คะแนน ยิงไป ยี่สิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบสาม จบในอันดับ แปด และมี ห้าสิบหก คะแนน ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แข่ง สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ สอง อยู่ในอันดับ ห้า มี สามสิบเอ็ด คะแนน ยิงไป สามสิบสี่ เสียไป ยี่สิบ จบฤดูกาลในอันดับ ห้า มี เจ็ดสิบ คะแนน ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด จำนวนนัด สิบห้า นัด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ ห้า รั้งอันดับ ห้า มี ยี่สิบแปด คะแนน ยิงไป ยี่สิบเก้า เสีย สิบเก้า จบในอันดับ หก มี หกสิบสาม คะแนน อาร์เซนอลปาดหน้าสเปอร์ เดินเครื่อง ยื่น สามสิบห้า ล้าน คว้าปีกยูเวนตุสเสริมเกมรุก สโมสรอาร์เซนอลเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบห้า ล้านยูโร หรือ ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ เพื่อดึงเดยันคูรูเชฟสกี้ ปีกดาวรุ่งของยูเวนตุสมาร่วมทีม ท่ามกลางความสนใจจากท็อตแนมฮอสเปอร์ คู่แข่งร่วมเมืองและคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีก ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด กำลังประสบปัญหาในการลงเล่นให้กับไอ้มะลาย ภายใต้การทำงานของแม็กซ์ อัลเลกรีในซีซั่นนี้ หลังจากเจ้าตัวแจ้งเกิดในยุคของอเดรีย ปิโลเมื่อฤดูกาลก่อน คูรูเชฟสกี้ได้ลงเล่นไปถึง สี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการในซีซั่นนี้ ในขณะที่เจ้าตัวได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในศึกกัลโช่เซเรียอาเพียง สี่ นัด ลงเปลี่ยนตัวลงเล่นในฐานะตัวสำรองถึง สิบ นัด แต่ไม่ถูกใช้งานอีก สอง นัด ด้วยเหตุนี้ทำให้เป็นที่มาของข่าวการย้ายทีม โดยมีทั้งอาร์เซนอลและสเปอร์ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตามสื่อแดนมักกะโรนีอย่างราพับลิก้าได้ระบุว่าอาร์เซนอลดูจะเป็นทีมที่กระตือรือร้นมากกว่า และพวกเขาได้ออกมายืนยันแล้วว่าต้องการตัวปีกของยูเวนตุสมาเสริมทัพ คาดว่าจะเป็นตัวแทนของสโมสร บินไปอิตาลีภายในสัปดาห์หน้า เพื่อเดินเรื่องเจรจาอย่างจริงจัง เบื้องต้นอาร์เซนอลพร้อมจ่ายค่าตัวของรูคูเชฟสกี้ เป็นเงินจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์บวกโบนัสอีก ห้า ล้านปอนด์ แต่ทีมเบียงโคเนรี่ตั้งค่าตัวของปีกรายนี้เอาไว้ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ แอนดี้ ทาวเซนออกโรงสนับสนุนการตัดสินใจของมิเกล เตต้าที่จับโอบาเมยองนั่งเป็นตัวสำรองในเกมที่อาร์เซนอลบุกไปพ่ายเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา กองหน้าวัย สามสิบสอง อยู่ในช่วงฟอร์มตกสุดขีด ทำให้ต้องออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรองในเกมดังกล่าว ซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะมีโอกาสลงสนามในช่วง ห้า นาทีสุดท้าย แต่ก็ยังทำให้ทีมพลาดการตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากจังหวะยิงโล่งๆออกข้างไปอย่างน่าเหลือเชื่อ ก่อนผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดหมดเวลา จบเกม ทาวเซนเชื่อว่าอาร์เตต้าทำถูกแล้วที่ดรอปโอบาเมยองเป็นตัวสำรองในเกมนี้ พอดูเหมือนว่านักเตะจะไม่อยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิม หลังจากยิงประตูไม่ได้มาหลายนัดติดต่อกัน มันแฟร์ที่สุดแล้วสำหรับเขา ยิ่งเมื่อคุณเป็นกัปตันทีม มันยิ่งสร้างความลำบากใจให้กับคนเป็นโค้ช โดยเฉพาะอย่างยิ่งโค้ชที่กำลังหาวิธีแก้ปัญหาอย่างเต็มที่ให้กับทีม ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้ว กับโอบาเมยอง บางวันผมเห็นเขาเป็นกองหน้าจอมถล่มประตู บางวันเขาก็ทำให้ทีมเหมือนกำลังเล่นแค่สิบคน เขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย ทาวเซนกล่าว
แอดมินมีข่าวดีมาบอกสำหรับผู้มี plan จะเที่ยวสิ้นปีนี้ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี แจกที่พักรีสอร์ททอสคานาเขาใหญ่ รวมถึงบัตรน้ำมัน พี ที ที จำนวน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับผู้ที่สนใจ แอดไลน์ แอท สาม แซด เอ บี เอฟ ซี หรือสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปสอบถามข้อมูลกับแอดมินได้เลย